สวัสดียามเช้าจากออสเตรียยุโรปค่ะคุณผู้ชม ตอนนี้นะคะ ทั้งฝนทั้งหิมะค่ะ วันนี้แม่จ๋าจะ ออกไปธุระข้างนอกนะคะ แล้วก็ จะกลับมารับน้องอเล็กตอน 5 โมงนะคะ 5:30หรือเที่ยงประมาณนั้นแหละนะคะ วันนี้ป๊าป๊าไปทำงานแล้วก็ มีประชุมนะคะ น่าจะกลับตอนประมาณสัก 4 โมงเย็นนะคะ วันนี้เนาะดังนั้นภารกิจรับน้องอเล็กวันนี้ก็คือ เป็นภารกิจของแม่จ๋านะคะ เพราะว่าเมื่อเช้าก่อนที่ป๊าป๊าจะไป ทำงานนะคะ และเมื่อเช้านะคะป๊าป๊าก็ทำหน้าที่มาส่งน้องอเล็กมาโรงเรียนนะคะ แล้วก็เลยไปทำงานเช่นเคยเนาะ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวแม่จ๋ามีนัด พี่คนไทยนะคะ ไปดื่มกาแฟ นิดนึง เดี๋ยวจะให้คุณผู้ชมดูบรรยากาศข้างนอกนะคะ ว่าตอนนี้บรรยากาศข้างนอกจะเป็นยังไงบ้างนะคะ เขาบอกว่าจะมีหิมะนะคะ แต่ว่าไม่มีนะคะ มีแต่ฝนตก เฉอะแฉะไปหมดค่ะคุณผู้ชม สภาพอากาศตอนนี้นะคะ ตอนนี้อุณหภูมิ 2 องศานะคะ หนาวมากๆ ฝนตกลงมานะคะ หิมะที่มีก็คือเริ่มจะละลายแล้วนะคะ ก็อย่างที่บอกเนาะว่า ปีนี้เราไม่ค่อยมีหิมะสักเท่าไหร่นะคะ หิมะไม่เยอะ ดังนั้นเวลาที่มีแดดหรือว่าฝนตกลงมานิดหน่อย หิมะเขาก็จะละลายเร็วค่ะคุณผู้ชม ก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับอากาศช่วงนี้ที่ออสเตรียยุโรปบ้านของเรานะคะ
ช่วงนี้นะคะก็ไม่ได้ออกจากบ้านไปทำกิจกรรมที่ไหนสักเท่าไหร่นะคะ เนื่องจากว่าช่วงนี้เนาะก็อย่างที่เห็นนะคะคุณผู้ชม เดี๋ยวก็ฝนเดี๋ยวก็หิมะนะคะ อากาศค่อนข้างจะหนาวมากๆ ดังนั้นก็เลยไม่ค่อยได้ออกไปไหนนะคะ และอีกอย่างตัวเล็กของเราคือน้องอเล็กเนี่ยเขาจะติดทีวีนะคะ ติดการ์ตูนนะคะ ช่วงนี้ เวลาชวนออกไปไหนคือเขาก็ไม่ค่อยอยากจะไปนะคะ ดังนั้นคือถ้าเขาไม่อยู่แบบนี้ก็ แม่จ๋าก็มาคนเดียวอะไรแบบนี้นะคะ นั่นแหละแต่ว่าก็ คือก็รอให้ ฤดูร้อนเนาะ ช่วงซัมเมอร์อ่ะคือเรามีที่จะไปเยอะแยะมากมายนะคะ แล้วก็อากาศค่อนข้างจะอุ่น แล้วก็มีแดดมีอะไรแบบนี้เนาะก็เหมาะที่จะไปทำกิจกรรมข้างนอกนะคะ เดินป่าเดินเขาทำกิจกรรมอะไร คือแบบช่วงนั้นอ่ะจะมีกิจกรรมข้างนอกทำเยอะมากนะคะ ช่วงนี้อากาศเย็นก็อยู่ที่นี่ไปก่อนเนาะ เดี๋ยวแม่จ๋าจะจอดรถตรงนี้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวขากลับหลังจากทำธุระนู่นนี่นั่นเสร็จแล้วนะคะ แม่จ๋าจะแวะซื้อของที่ร้านนี้นะคะ สักหน่อยเนาะ เสร็จแล้วก็คือตรงนี้ก็จะสะดวกดีด้วยเนาะ ก็เดินไปไม่ไกลเพราะว่าถัดจากข้างหลังนี้ไปก็จะเป็นห้างเนาะ เดี๋ยวแม่จ๋าจะไปห้างก่อนแล้วกลับมาซื้อของที่ตรงนี้นะคะ
ตอนนี้เราก็ถึงจุดหมายปลายทางแล้วค่ะคุณผู้ชม เดี๋ยวเราจะ เดินไปกันค่ะ แต่ว่าก็คือเดี๋ยวแม่จ๋ามีร่มอยู่ฝนตกนะคะ ตอนนี้ เดี๋ยวไปกันค่ะ